ค่อยปล่อยหลาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาร์มซ่า Channel ครับ
หลายทั้งปลา
มาดูอีกคลิปหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะให้ดูปลาครับ
โตมาปล่อยปลา ปล่อยโอ้ตัวซื้อปลาห้าถุงถุง
นี่ครับ
ปี
นี่ปลา
ถ้า 2,000เงินปีนี้ก็ว่า
นิลครับ
ไหนขอลองขี่ม้าเหมือนกัน
ยัง
หอยมีด้วยหอยนะ
จะทำเป็นปลาเด็ดเดียวไปกินกรุงเทพครับผม ปลา
ไม่ อย่าไปเฮ็ดให้มันบ้า
นี่ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนไม่มีพอไม่ซื้อปีนี้
ครับเนี่ยปลา
ฮะ
อันนี้ครับ
ปลานี่
ครับ
ปลานวลจันทร์อันนี้เนี่ย
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ก็มีนะ
มีตัวใหญ่มีนั่น
ครับ
รุ่นนั้นมันไม่ถูกแห
ครับ ตัวใหญ่ไปต้ม ตัวเล็กทำแดดเดียว นี่ครับเฮียโอ้
มางอไปแล้ว
ลวงหลุดแล้ว
ไปดีกว่าเดี๋ยวโยน
นี่ก็ตกปลา
อะไร
ได้ไหมปลา
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
โอ้นี่แหละปลามันหนีเพราะเบ็ดนี่แหละเนี่ย
โอ๊ย เขาอยู่บนต้นไม้ฮะ
เอามาลุ้นกันครับคนตกปลาจะได้ปลาไหมวันนี้
บุไรดอก
<laughs> เหยื่อมันไม่มีแล้วมันได้ไหมน่ะปลา เหยื่อกุ้งไม่ใช่มันหลุดแล้วเหรอ ดูดิ
กุ้งกับตัวใหญ่ๆว่ะ ไข่เป็นท้อง
ปลานี่มันไม่กินกุ้งหรอกมันไม่ใช่ปลาช่อน ไส้เดือน
ไส้เดือนไม่เห็น
นี่
รวยตายนี่
ปลาแม่มึงทันแห้งที่เวะมึงว่าอันนี้ปลาข้อ นี่มันคือปลาข้อตายไอ้ไข่ก็ขายแพงปลาข้อตายก็ขายแพง
เดี๋ยวไปวนเอาปลาที่นั่นที่นี่ถ้าเก็บเพชรตัวนี้ มันบอกมาเข้ามาตัวเดียวนึง ตื้นแล้ว
เอามา
ไม่ได้ล็อกปลานี่
ไปกินเดือนห้าก็ได้
แม่กุ้งเหีย
กุ้งเหีย
ไปได้กินงาน่
ปล อยมันไว้เลยให้มันดึงแล้วค่อยไปจับ
อีกแล้วเดือนสี่
ถ้าเราดึงบ่อยมันก็ไม่กินแล้วปลา
มันไม่เห็นอันนี้น่ะ
ฮะ ไหน
ที่กระเดือง
ที่กระเดือนนู่นนะ ตามดินเหนียวนะ
นั่นแหละผมก็ไปหาคนลองขุดดูแหละ บ่เห็นจักโต
ดึงข่วงเลยเนาะดึงไปเถอะที่มันได้
นะครับ พ่อก็กำลังจะไปหว่าน
ไปเลย
มาดูพ่อหว่านแหดีกว่าครับ
ไปกันแรก นี่ แล้วก็ตากแดด เกือบแล้วก็ตากแดด ต้องไปคั่วที่สุด
แบบนี้2 เดือนเต็มไหมพ่อ
ปลาเด้อ
น้ำเนี่ย
ไม่เต็ม
ไม่เต็มแล้วมันก็แห้งไปเรื่อยนะครับ
แห้งไปเรื่อยๆมันไม่เต็ม
ครับ
พูด น้ำมันเลยท่อไปนู้นน่ะ
ครับ
มันแห้งแป๊บเดียว
ครับ
สูง พูดลูกปลาเนี่ย
ครับ
ลูกปลายังกินยังมีเสยอยู่นั่นน่ะ
ส่วนมากมันจะไปอยู่ตรงผักนะครับ ปลา แล้วก็ขึ้นจ๊อบจ๊บจ๊บจ๊บอยู่แถวนี้ แต่ว่าน้ำนี่มันดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วผมตั้งรอบไว้ 2,000 นะครับ รอบนี้ผมตั้งเต็มเลย 4,000 รอบ มันก็มาตลอด แต่ถ้ามีแดดอย่างเงี้ยสัก2 เดือนน่าจะดีขึ้นในน้ำ
มีแต่แดด
ครับ
แดดเยอะกว่า
แดดเช้ายันเย็นเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูครับนี่ หว่านอาหารลงไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะขึ้นไหมปลา
มันหาบ่มีก็บ่ต้องไปหามัน บ่มีแล้วมันบ่แม่นยามมันหรือเป้า มันก็จำศีลอยู่แหม
เงียบครับผม
จำศีลก็มีที่ตรงนี้
เออ
มี
เมื่อเช้าหว่านหัวอาหารไปเยอะแล้วนะมันอิ่มแล้วครับ
มันก็จำศีลมันเป็นช่วงเวลามันพักผ่อนว่ะ
ปลาอิ่มแล้วนะครับ
นูเฮานี่ละบ่
เดี๋ยวมาลุ้นตอนหว่านอีกทีครับผม เอาละมาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันครับ
มีลูกที่นี่ใช่ไหมคะ มีลูก
ได้ไหมมาลุ้นกันครับ
นี่ ลงลากแหเร็ว
หันปลาดุกไม่ต้องคานออกมานะ หันบ่เอามันก็ปล่อยหลงช้า
ลูก
ตอนนี้รอนะครับ รองม
เดียวเลยปลาดุกกำลังกินลงไป
ไปกินยามไป
ปลาดุกมันอยู่เข้า
เอ้ยหลาย
นวดมันนี่น่ะนวดตัวทีเดียวนี่สวี อาต้าไม่เท่า
ไปลงงม
โอเค
ลงงมเนาะ
น้ำมันบ่เป็นว่าเดือด มาแดง น้ำเหมือนว่าเดือดน้อยดิ
ครับ
ขนาดอยู่ฝั่งนี้อยู่นู่นมันลึก
ครับ
ไม่ใช่ว่าน้ำมันเหลือน้อยนะนี่
เลิกว่ะ
โอ้ยนี่แล้ว
สงกรานต์นี่มันจะยุบแค่ไหนเนี่ยพ่อ
สงกรานต์ก็ ประมาณ หน้าอกนี่แหละนี่
ครับ
ตรงนู้นมาเลิกนั่นน่ะ
ครับ <laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวมองอยู่ข้างบนมันเหมือนนี่น้อยแต่มันลงมามันลึก
เด็กงง ครับ
ก็เป็นตาอาบน้ำดีใช่ปะ
มาพอ
บอก บอกยันจม
ไปลงบ่
ผม
โบ
อ้วนนะเนี่ยเนาะ อ้วนนะนี่
อ้วนดิ
ตันนี่ อีกคนนึงไม่กินข้าวอีกคนนึงอ่ะ ข้าวไม่กิน เนาะงม
เล่นน้ำก่อนเนาะ
งมเอา <laughs>
เย็น
เย็น ไม่หนาว
โอ้บนหนาวเฮียแต่เลย เย็นปะ
โอ้
ว่ายยิงแหงทักกูดาววะ
ฮะ
โอ้ยเป็นหนาวแล้วบัดนี้
ปลาก็หนีหมดเลยอย่างเงี้ย
เอาละ กินแหงทางนี้แหละ
อยู่ข้างล่างกูแหละ
กิน
ปลาตื้นมันก็บ่ได้ปลาเลย
บ่ได้
เล่นแล้วก็เล่นเลยที่แบบ
เอาละยิงแหง
ขนาดแหละ
ไปดู นี่ แหงนี่
ฮะ
เป็นแหงดี
มาลุ้นกันนะผมจะได้ปลาอะไรนะครับ
ตรงนี้ตรงเล็กเลย
ได้ปลาใหญ่ไหม ลุ้นกัน
กูปีมีปลาข้อดิ
ฮะ
ปีนี้ผมมีปลาข้อมีแต่ปลาดุก
เล่นน้ำเป็นคน โตนะ
แล้วคือผมมีตัวทุนตัวต่ำตัวติ้ม โอ้ย
เป็นตื้นบ่ละติ
มีตัวต่ำตัวติ้มบ้าง
ได้แต่ทีแรก
มีสี่ดิ อ๋อบ่ต่ำบ่ติ้มแต่บ่ได้พอตัวแล้วกูเบิ่งแล้ว
ได้อยู่นะเฮ้ย
นี่ครับผม
จะโต้ใช้กันบ่
ได้แล้วครับ
ตุ้ย
พอที่ต้มครับผม พอตัวใหญ่อยู่นะครับ ปลาธรรมชาติเนาะหัวอาหารไม่ค่อยได้
หนาวแล้ว
ให้เยอะครับก็คือ ให้ซื้อให้ทีละ ถุงนะครับถุงน้อยๆครับผม
ที่ อนุญาต คุณนั่งเล่นต่อเลย
ปลา ตัวนี้ก็
อาซกปุย
นี่
กูไม่อยากเล่นหรอกแม่ง
แดดเดียว
ฮะ
นี่ครับตัวใหญ่
กินหลายไป
ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ไปทำอะไรต้ม
ชื่นใจปะคักเลยว่ะ
นึ่งมาซะ
นึ่ง
จะอาบน้ำออกไหม
ต้มมันก็แซ่บคือเด็กก็แซ่บอันนี้มัน
แช่งมันทุกวันในก่อไม้มันคอเราก่อรุ่น โอ้ลงกูไปต่อไปเลย
ปลาซื้อแหวะท้องมามีแต่ขี้เต็มท้องหมดนะ
โด
ขี้อะไร
ปลาเลี้ยงครับ ไอ้
ปลาหรือขี้แล้วหัวอาหาร
<laughs> ปลาซื้อ
หัวอาหาร
กินหัวอาหารอิ่ม
หัวอาหาร
ครับ รอบนั้นต้มไอ้มันแช่ห้องฟิตไว้ครับคราวนี้มันแข็ง ผมก็ล้วงออกไปหมดผมว่าไข่มัน
ที่เฮ้ย
ไปต้มกินขมปีอยู่กรุงเทพ
หัวอาหารเดี๋ยวหัวอาหารนั่นนะ
ครับ
มันก็คมว่าผู้เขามักคมเขาก็กินที่นั่นป่ะลูก
นึกว่าไข่
ดี
คมเขาก็กินพอดี บางคนนะลุงเจ้ยนี่เราสิมกกินเลยได้ขี้มันนะ เราบอกทิมได้ เราสิมกกินเลยลุงเจ้ยนะเรามักเนาะ
โยนมาให้ถึงแน่จริงน่ะ
นี่ครับ
มันโยนไปอันบักเยอะได้ถูกหัวแตกแต่ว่ามันแกงอีก
โยนมาเลย
แกะปลา
แกงอีก
ไม่โยนดอกมันก็ทอดให้กูมันเล่นเล่าอีก
ปลาน้อยน้อยอยู่แต่อ้วนนี่ครับ อ้วนดี
อ้วน
ว่าแต่ลูกกูดิแบบนี้
กินหัวอาหาร
กินแล้วน้องก้อย
ปลาพันธุ์นี้
ครับ
พันธุ์ไม่พันธุ์มันอย่างนี้นะนี่มันไม่ใช่พันธุ์ใหญ่มันจะมีพันมันจะมีสองพันพันหางแดงมันใหญ่นี่
ครับ ครับ
พันหางแดง
ครับ
พันนี้มันยังไง
พัน
ถ้า
ตัวนี้
มันเล็ก
เขาเรียกว่าไอ้ปลาหมันนะที่มัน
ปลา
เลี้ยง6 เดือนนะเลี้ยงขาย
เขาทำผสม
หนีไปเลยนะ
ครับ
รีบหนีไปเลย
ถ้ามีหัวอาหารเราปล่อยจริงๆซื้อวันนี้เราซื้อปลา
มันก็ง่ายไว้นะลูก
ตอน
ครับ
กันเฮาเลี้ยงหัวอาหาร
ปลาเป็นหมัน
ครับ
นี่ภาษาพ่อมึง
ใช่
ปลานิลซีพี
เกลือแน่บ่เกลือแน่เนาะ
ครับ
อันนี้มันปลานิลพวกนี้มันไม่ใช่ปลานิลซีพีนี่
มัน ครับ
ป่าบอลจะมาเนี่ย ป่าบอลมึงนี่เลยมาหันน่ะ
แต่มันกินดีกว่ากัน
ครับ
อร่อย
นี่ครับผมก็บรรยากาศบ้านเรา ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ตลอดคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถ่ายมาตรงนี้หน่อยบองครับ
อัน
เนาะ
อะไร
ลาครูว่าป่วยแม่นบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อืม
วันใหม่ลาครู
ขนม
วันใหม่ลาครูป่วยแม่นวันนี้
แม่